ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่องเหตุให้เป็นคนดุร้าย หรือคนสงบเสงี่ยม ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับ สกทาคามีหน้าหนึ่งร้อยสิบ จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ เฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่สิบแปด หน้าที่สามร้อยเจ็ดสิบหกข้อที่ห้าร้อยแปดสิบหก คามณิ บุคคลบางคนในโลกนี้ ยังละราคะไม่ได้ เพราะเป็นผู้ยังละราคะไม่ได้ คนอื่น จึงยั่วให้โกรธได้ เมื่อถูกคนอื่นยั่วให้โกรธ ย่อมแสดงความโกรธให้ปรากฏด้วยเหตุนั้น ผู้นั้น จึงถึงความนับว่าเป็นคนดุร้าย คามณิ บุคคลบางคนในโลกนี้ยังละโทสะไม่ได้ เพราะเป็นผู้ยังละโทสะไม่ได้ คนอื่นจึงยั่วให้โกรธได้ เมื่อถูกคนอื่นยั่วให้โกรธ ย่อมแสดงความโกรธให้ปรากฏ ด้วยเหตุนั้น ผู้นั้น จึงถึงความนับว่า เป็นคนดุร้าย คามณิ บุคคลบางคนในโลกนี้ยังละโมหะไม่ได้ เพราะเป็นผู้ยังละโลหะโมหะไม่ได้ คนอื่นจึงยั่วให้โกรธได้ เมื่อถูกคนอื่นยั่วให้โกรธ ย่อมแสดงความโกรธให้ปรากฏด้วยเหตุนั้น ผู้นั้นจึงถึงความนับว่าเป็นคนดุร้าย คามณิ นี้แลเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้บุคคลบางคนในโลกนี้ จึงถึงความนับว่าเป็นคนดุร้าย คามณิ อันหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้ ละราคะได้แล้ว เป็นผู้ละราคะได้ คนอื่น จึงยั่วให้โกรธไม่ได้ เมื่อถูกคนอื่นยั่วให้โกรธ ก็ไม่แสดงความโกรธให้ปรากฏด้วยเหตุนั้น ผู้นั้นจึงถึงความนับว่า เป็นคนสงบเสงี่ยม คามณิ บุคคลบางคนในโลกนี้ ละโทสะได้แล้ว เพราะเป็นผู้ละโทสะได้ คนอื่นจึงยั่วให้โกรธไม่ได้ เมื่อถูกคนอื่นยั่วให้โกรธ ก็ไม่แสดงความโกรธให้ปรากฏด้วยเหตุนั้น ผู้นั้น จึงถึงความนับว่า เป็นคนสงบเสงี่ยม คามณิ บุคคลบางคนในโลกนี้ ละโมหะได้แล้ว เพราะเป็นผู้ละโมหะได้ คนอื่นจึงยั่วให้โกรธไม่ได้ เมื่อถูกคนอื่นยั่วให้โกรธ ก็ไม่แสดงความโกรธให้ปรากฏ ด้วยเหตุนั้น ผู้นั้นจึงถึงความนับว่าเป็นคนสงบเสงี่ยม คามณิ นี้แลเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บุคคลบางคนในโลกนี้ จึงถึงความนับว่าเป็นคนสงบเสงี่ยม